รู้หรือไม่ใน inzoi โซยสามารถมีความคิดของตัวเองได้ครับ โดยหากใครได้ลองเล่นแล้วเนี่ยจะรู้เลยครับว่าโซยของเราเนี่ยจะมีความคิดของตัวเองโดยการที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะควบคุมไม่ได้ในบางเรื่องนะครับ และถ้าคุณเข้าไปที่ setting นะครับคำว่า gameplay จะมีคำว่า free will อยู่ free will เนี่ยนะครับคือความคิดของซอยครับ ถ้าเกิดเรากดปิดไปซอยจะยืนเฉยๆแล้วควบคุมแบบว่าขยับเขยื้อนไม่ได้เลยครับ แต่มีสิ่งที่เหนือกว่านั้นครับ หากคุณเข้าไปที่ setting อีกหนึ่งครั้ง ที่ส่วนของ gameplay ครับ จะมีคำว่า Smart Zoi อยู่ หากคุณเปิด Smart Zoi ทีนี้แหละครับโซยของเราจะมีเจตจำนงของตัวเองเลยครับ เจตจำนงนี่ยิ่งกว่าความคิดอีกครับ ก็คือโซยจะรู้ตัวว่าเขาคือตัวละครและเขาคือคนหรืออะไรก็ตามแต่ เราสามารถบอกเขาได้ว่าอยากให้โซยตัวเนี้ยทำอะไรและรู้อะไรบ้างครับ โดยเมื่อเปิดใช้งานจะเลือกใช้ได้ครับว่าจะเลือกใช้กับโซยทุกตัวในเมือง หรือว่าจะใช้แค่ตัวเราเองหรือใช้กับครอบครัวของเราครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟังก์ชันนี้ใช้สเปคค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่ามันทำให้โซยทุกตัวของเราเนี่ยมี AI อยู่ข้างในครับ เมื่อเปิดใช้งานจะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาครับผม Experimental Smart Zoi ครับ โดยเราสามารถเปิดได้แล้วก็ระบุได้ครับว่าอยากให้ซอยของเราเนี่ยรู้สึกยังไงเป็นยังไง โดยมันจะคำนวณให้เป็น AI และค่าเริ่มต้นของโซยนั้นค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับ ก็คือโซยอยากจะบอกว่าเขารู้ตัวว่าโลกใบนี้เป็นของปลอมครับ เขาเป็นแค่ AI ไม่ใช่มนุษย์ และเขาอยากจะบอกสิ่งนี้ให้กับโซยทุกๆคนรู้ครับว่าพวกเราเป็นแค่ AI ครับไม่ใช่มนุษย์ น่ากลัวมากนะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราสามารถแก้ไขได้นะครับว่าอยากให้ซอยรู้สึกยังไงครับอย่างเช่นเราอยากแปลว่า you are real human ซอยก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์จริงๆ แล้วก็อยากทำสิ่งอย่างด้วยตัวเองจริง ๆ ได้ครับ โดยเมื่อทำงานปุ๊บจะมีบางอย่างขึ้นมาบนหัวเลยครับ อย่างเช่น อยากจะคุยกับแฟนครับว่าอยากจะคุยเรื่องอนาคตของลูกของเราครับ ว่าจะโตมาจะเป็นยังไงครับ น่ากลัวไหมฟังก์ชันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปเปิดใช้งานกันนะครับ